พลางมีวาจา ว่านี่แน่ พวกกระบี่ราชมันข้างใน ใครอยู่บ้างวะ
ขอรับท่านเจ้าคุณอยู่ขอรับท่านเจ้าคุณ
มา
ได้ยินแต่เสียง
เนี่ย โอ้โหเสียงแจ้วแจ้วเลยท่านเจ้าคุณ
อ้อหออยู่กันครบเลย
มีธุระอะไรขอรับโอ้โหเรียกเสียงแจ้วเลย
มาถึง4ตัวเลยมานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆกัน
ขอรับคณะผมเขาเรียกคณะสี่ตัวร้อยครับ
อ๋อนี่4ตัวร้อยเลยเนี่ย
ครับผม
ท่านเจ้าคุณมีอะไรให้รับใช้ขอรับ
คือบัดนี้มีกระแสรับสั่งจากสมเด็จพระศรีอนุชา ให้ท่านราชมันเนี่ยไปสอบถามความจากยักษ์กุมารตัวเนี้ยว่ามันชื่ออะไร และผู้ใดเป็นคนใช้ให้มันออกมารบในวันนี้
อ๋อขอรับท่านเจ้าคุณเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยเลยครับท่านเจ้าคุณ
รีบไปดำเนินการเลย
ได้ขอรับ
ขอรับ
ได้ขอรับ อ้าวเดี๋ยวแก ไปจับแทนท่านเจ้าคุณนี่ท่านเจ้าคุณเหนื่อยแล้วดูเหือสิ
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
แกเอาม้าเข้าไปเก็บ เดี๋ยว ม้า ไอ้ม้าเนี่ยมันโดนศรทิ่มตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายแล้ว
แล้วทำไมมันวิ่งได้อีกอะ
ปล่อย โอ้ย ปล่อย
แต่ละตัว
ยังไง
ไอ้ตัวนี้อะไรเนี่ย
อีเนี่ยเหรอ มึงเป็นระบำนาคเมื่อกี้ป่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่ โอ้นี่ผีคาบุกิ
อ๋อ หลายสิ่ง
มันให้เมื่อกี้เนี่ยมันให้เมื่อกี้เนี่ย
ตัวมันนี่รวมกันหลายสิ่งมีชีวิต เอางี้
ว่า
ท่านเจ้าคุณสั่งมาแล้วให้สอบถามว่าไอ้ยักษ์กุมารตัวนี้มันชื่ออะไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครพ่อแม่มันเป็นใครใครใช้ให้มันออกมารบ
อะไร งั้นสิ ถูกต้อง ใช่แล้ว แกถาม
แล้วทำไมแกไม่ถามเล่า
ฉันแค่รับเรื่องและบันทึกข้อความไว้เท่านั้นเอง อายุมากแล้วไม่ต้องทำอะไรมากรอกินบำนาญเกษียณอายุ
นี่
แกทำ ถามมันชื่ออะไร
ตอบมาให้หมดไอ้หนูเองชื่ออะไร
ไม่บอก
ไม่บอกบอกไหม
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกกูก็ตี
เอาหนักๆไอ้หนู
จัดเต็ม
ชื่ออะไร
ไม่บอก
ไม่บอกกูก็ ตี
เอาหนักๆไอ้หนู
จัดเต็ม
อะไร
ชื่ออะไร
บอกว่าไม่บอก
ไม่บอกกูก็ ตี ถามต่อไป
ไอ้หนู
อะไร
หมดความอดทน บอกน้าหน่อยนะลูกนะ
ไม่บอก
เนี่ย เข้าไปหาเท้าชัดเฉยๆงั้นน่ะ เป็นไง บอกไหม
กูว่าแอมเฟตามีนอยู่ในสายเลือดมันเลยมันคึกเหลือเกินน่ะ
มันเป็นไร
นี่
ไงเรา
ถาม
ถามก็ส่วนถามเงื้อทำไม
มันเป็นตัวช่วยในการตอบ
ถ้าโดนเป๊ะตอบปั๊บ
ถาม
เดี๋ยว แกมีวาทศิลป์กว่าฉันนะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับวาทศิลป์แล้ว
มันเกี่ยวกับ
จะตี
ตีมัน
ตีมึง
เอางั้นเหรอ ไอ้หนู <laughs> ไอ้หนู เป็นมิตรกันนะไหมลูก
เล่นอะไรจ้ะนะ
ไอ้เน่พูดดีพูดดีเงื้อทำไม ไอ้หนูเอ็งชื่ออะไรลูก
หนูชื่อวิรุณยมุกจ้ะนะ
วิรุณยมุก มันชื่อวิรุณยมุก หูแตกวะเนี่ย ถามตั้งนานไม่รู้เรื่องชื่อวิรุณยมุก
ไอเด็กนรก
เอ็งด่าใคร
คุยกับเองก็ด่าเองเลย คำถามต่อไป
เออ
พ่อชื่ออะไรลูก
ไม่บอก
กูก็